สวัสดีครับผมพระบ้านยอดนิยมนะครับ อี พี ที่สองร้อยหกสิบห้านะครับคลิปนี้นะครับ มีพระสวยๆหลากหลายรายการนะครับมานำเสนอกับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับชื่นชอบสนใจรายการไหนติดต่อเข้ามานะครับ เบอร์โทรเบอร์ไลน์นะครับตามนี้นะครับแอดไลน์ใส่เบอร์โทรศัพท์นะครับ แล้วก็สแกน คิว อาร์ Code เข้าไลน์นะครับ พระบ้านยอดนิยมนะครับ หลายรายการนะครับติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับโอนไวส่งไวทุกท่านครับ สุดยอดพระเก่าๆบ้านๆที่สวยนะครับรายการแรกเป็น แผ่นปั๊ม หลวงพ่อแช่มวัดฉลองภูเก็ตครับ สวยเดิมนะครับอยู่ในซองเก่าเดิมๆครับ ประมาณปี สองพันห้าร้อย ต้นๆนะครับกระไหลทองเก่านะครับหลวงพ่อแช่มวัดฉลองจังหวัดภูเก็ตครับ เดิมๆนะครับ เกจิยอดนิยมนะครับแห่งภาคใต้อีกท่านหนึ่งครับนอกจากหลวงปู่ทวดนะครับ ก็ต้องเป็นหลวงพ่อแช่มวัดฉลอง เป็นพิมพ์นั่งถือไม้เท้าและถือตาลปัตรนะครับ เกจิชื่อดังจังหวัดภูเก็ตครับ พร้อมกับซองเก่าๆเดิมๆนะครับ นานๆมาทีนะครับ แผ่นปั๊ม หลวงพ่อแช่มวัดฉลองครับ ต่อก็ด้วยภาพถ่ายหลวงพ่อกวยนะครับวัดโคสิตารามจังหวัดชัยนาทครับยังหนุ่มนะครับโคสิตารามครับ สวยเดิมนะครับ เลี่ยมเก็บเก่าไว้นะครับ ภาพยังหนุ่มครับสมัยยังหนุ่มนะครับหลวงพ่อกวยวัดโคสิตาราม ยอดนิยมนะครับโชคลาภเมตตามหานิยมครับ พระเก่าๆสวยๆหลายรายการนะครับเรียนเชิญทุกท่านที่สนใจนะครับต่อไปก็เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินครับ พิมพ์ขี้ตาชาวบ้านนะครับยุคโบราณนะครับ สวยและสมบูรณ์สุดๆนะครับเนื้อโลหะเก่าร้อยกว่าปีนะครับรูปหล่อโบราณเก่าหลวงพ่อเงินวัดบางคลานจังหวัดพิจิตร เนื้อสวยงามมากนะครับ คุณตาเจ้าของเก็บรักษาอย่างดีนะครับ สุดยอดความเก่าและสวยครับ พิมพ์สามชายนะครับ การ หล่อโบราณเก่า หล่อแบบประกบครับ มีคราบเบ้าเดิมๆนะครับเนื้อโลหะสุดยอดความเก่าครับยังเห็นดินเบ้านะครับบางจุดนะครับ รูปหล่อยอดนิยมหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาครับ สภาพเก่าเดิมนะครับเนื้อโลหะสุดยอดแห่งความเก่าร้อยกว่าปีครับ มีขึ้นสาแดงนะครับตามผิวพระนะครับ หลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตา องค์ที่หนึ่งนะครับได้มาสององค์นะครับพิมพ์ขี้ตานะครับ องค์นี้เป็นองค์ที่สองพระได้ฟอร์มล่ำสวยครับ พิมพ์ขี้ตาองค์ที่สอง เนื้อโลหะสุดยอดแห่งความเก่านะครับ พิมพ์สามชายครับ หล่อเก่าสวย งดงามนะครับหลวงพ่อเงิน สวยสมบูรณ์ครับ วัดบางคลานจังหวัดพิจิตรพิมพ์ขี้ตาครับ ท่านใดชื่นชอบและสนใจนะครับ ติดต่อเข้ามานะครับ หล่อประกบนะครับ ตามตำรานะครับ ตรงกลางองค์พระจะมีเส้นกลางนะครับ หล่อเบ้าทุบโบราณครับ องค์ที่สอง ต่อไปก็มาชมพระกิ่งเก่านะครับ กิ่งปวเรศครับ พิมพ์ห่มคลุม เนื้อสำริดโบราณครับ สุดยอดหายาก นานๆมาทีครับ กิ่งเก่า ปวเรศครับ ยุคแรกของประเทศไทยนะครับ ด้านล่างก็จะมีรอห้านะครับ น่าจะสร้างถวาย ยุคสมัยรอห้าครับ กิ่งปวเรศโบราณเนื้อสำริด สวยเดิมนะครับ ผิว น้ำตาลเข้มๆ มาใหม่ล่าสุดครับ แล้วก็สุดยอดหายากมากๆนะครับ กิ่งหลวงพ่อโตวัดประดู่ฉิมพีครับ ท่านใดที่ชื่นชอบและสนใจนะครับ กิ่งเก่ายอดนิยมหลวงปู่โต๊ะครับ หลังยันนะนะครับ สวยเดิมนะครับ สุดยอดเกจิเก่าประเทศไทยครับ หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพี ผิวเดิมๆแห้งๆเก่าๆครับ สวยงามมากครับ หลังยันนะนะครับ ใต้ฐานตอกสามโค้ดนะครับ ต่อเต่าสองตัวแล้วก็ยันนะนะครับ เป็นตัวตอกทั้งคู่ สุดยอดหายากครับ กิ่งเก่าหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีครับ ผิวสวยงามมากนะครับ เดิมๆนะครับ ท่านใดสนใจติดต่อเข้ามานะครับ ต่อก็ได้กิ่งบาเกงนะครับวัดสุทัศน์ยุคแรกๆนะครับ มาใหม่ล่าสุดครับ สวยงามมากพระแต่งเก่าทั้งองค์นะครับ หนึ่งในตระกูลพระกิ่งโบราณนะครับ หรือบางท่านอาจจะเรียกว่ากิ่งหนองแสนะครับ กิ่งยอดนิยมวัดสุทัศน์ครับ เนื้อสำริดครับ พระมีรอยแต่งเก่านะครับ สุดยอดแห่งความเก่าสวย กิ่งเนื้อสำริดครับ อุดข้างนะครับ ตรงนี้นะครับ กิ่งบาเก่งนอกนะครับ สมบูรณ์สุดๆครับ นานๆมาทีนะครับ สุดยอดหายากครับ พระบ้านยอดนิยม ต่อกันด้วยพระปิดตาวังหน้านะครับ เป็นพระเก่าโบราณนะครับ พระปิดตาเนื้อผงคุกลักกุวังหน้า หนึ่งใน จำนวนพระที่ขึ้นมาพร้อมกับพระสมเด็จยุคโบราณนะครับ องค์นี้เป็นพิมพ์สองหน้าครับ พระปิดตาวังหน้าครับ เนื้อผงคุกลักนะครับ จุ่มลักปิดทองเก่า สันนิษฐานว่าเป็นพระที่สร้าง ยุคโบราณนะครับ อายุหลายร้อยปีครับ เนื้อผงคุกลัก สุดยอดแห่งความเก่าและสวยนะครับ ชื่นชอบและสนใจติดต่อเข้ามานะครับ และเป็นพิมพ์ที่ หายากมากๆครับ พิมพ์สองหน้าครับ พระปิดตาวังหน้า ต่อกันด้วยพระปิดตานะครับอีกหนึ่งองค์นะครับหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันจังหวัดชลบุรีครับเนื้อผงคุกลักหลังแบบ พิมพ์ลึกสวยคมชัดนะครับ ท่านใดสนใจนะครับติดต่อเข้ามานะครับพระปิดตาเก่ายอดนิยมนะครับ หลวงพ่อแก้ววัดเครือวันครับจังหวัดชลบุรี ลักษณ์สวยเก่าๆนะครับ สมบูรณ์มากนะครับ นานๆมาทีนะครับ ผิวแห้งแบบกะลานะครับเก่าเดิมๆครับพระปิดตาหลวงพ่อแก้ววัดเครือวัน ต่อกันด้วยพระสังฆจายเนื้อสำริดนะครับหลวงพ่อเงินวัดบางคลานครับจังหวัดพิจิตร สวยเดิมสุดๆนะครับรูปหล่อพระสังฆจายหลวงพ่อเงินนะครับวัดบางคลานจังหวัดพิจิตรครับนานๆมาทีนะครับ สุดยอดในด้านโชคลาภเมตตามหานิยมนะครับ ท่านใดชื่นชอบและสนใจนะครับรูปหล่อพระสังฆจาย ยุค สองพันสี่ร้อย กว่าๆนะครับ เนื้อออกสำริดนะครับออกสำริดเงินเก่า ชื่นชอบและสนใจติดต่อเข้ามานะครับ รูปหล่อโบราณเก่าครับ สวยเดิมนะครับสวยงามมากๆนะครับสนใจติดต่อเข้ามานะครับ ต่อไปก็เป็นรูปหล่อโบราณนะครับหลวงพ่อเงินวัดบางคลานจังหวัดพิจิตรพิมพ์นิยมนะครับ สวยสมบูรณ์นะครับชื่นชอบและสนใจติดต่อเข้ามานะครับรูปหล่อโบราณเก่า หลวงพ่อเงินครับพิมพ์นิยม บ้านๆสวยๆเก่าๆแห้งๆนะครับ สุดยอดพระรูปหล่อยอดนิยมนะครับของประเทศไทยนะครับต้องหลวงพ่อเงินเลยนะครับพิมพ์นิยมหล่อช่อนะครับ มีรอยตะไบนะครับรอยตะไบแต่งเก่า ผิวเก่าสวยงามนะครับ พิมพ์นิยมวัดบางคลานครับสภาพ สวยเก่าคมชัดครับ ต่อกันด้วยเหรียญเก่ายอดนิยมและหายากนะครับเหรียญพระพุทธนะครับจังหวัดชัยนาทซึ่งเป็นเหรียญพระพุทธยอดนิยมนะครับหลวงปู่สุขสร้างและปลุกเสกครับเหรียญนี้นะครับ หลวงพ่อธรรมจักรวัดเขาธรรมมูลครับเลี่ยมเงินเก่าโบราณสวยคลาสสิกครับจังหวัดชัยนาทนะครับสองสี่หกหก เลี่ยมเงินโบราณมากๆนะครับ สุดยอดหายากนะครับเหรียญ หลวงพ่อธรรมจักร วัดเขาธรรมมูลครับสองพันสี่ร้อยหกสิบหก สนใจติดต่อเข้ามานะครับพระเก่าสวยยอดนิยมนะครับ ต่อไปก็เป็นพระพิจิตรเม็ดข้าวเม่านะครับมาใหม่อีกหนึ่งองค์นะครับเลี่ยมเงินเก่าเนื้อชินเงินครับสุดยอดพระสายเหนียวนะครับ เลี่ยมเงินโบราณครับจับขอบ พระพิจิตรเม็ดข้าวเม่าเนื้อชินเงิน สภาพเก่าเดิมนะครับ เป็นพระยอดนิยมนะครับสายเหนียวครับหลวง พระพิจิตรเม็ดข้าวเม่ากุกวัดพระศรีรัตนมหาธาตุครับ เป็นเนื้อชินเงินยอดนิยมนะครับห่วงเชื่อมเก่า หลังด้านหลังเลี่ยมเป็นรูปหัวใจนะครับ สวยและสมบูรณ์ครับพระพิจิตรเม็ดข้าวเม่า เลี่ยมเงินพร้อมใช้นะครับ ต่อไปก็มาชมพระขุนแผนกุวัดมนเทียนนะครับ สุดยอดพระ กุเก่าโบราณของจังหวัดอยุธยาครับ กุวัดมนเทียน เป็นพระขุนแผนเนื้อดินนะครับ เป็น สุดยอดในด้านโชคลาภเมตตามหานิยมนะครับ พระขุนแผนกุมนเทียนอยุธยาครับ สวยสมบูรณ์ครับมาใหม่ๆนะครับ เนื้อเก่าแห้งเดิมๆครับ ต่อไปก็เป็นพระปิดตาหลวงปู่ยิ้มนะครับวัดหนองบัวครับ เนื้อขาวเนื้อผงนะครับ เกจิยอดนิยมจังหวัดกาญจนบุรีครับ เนื้อสวยสมบูรณ์มากๆครับ หลวงปู่ยิ้มวัดหนองบัว เกจิยุคเก่าของจังหวัดกาญจนบุรีครับ สมบูรณ์มากนะครับ เนื้อสวยเดิมครับ พระปิดตา หลวงปู่ยิ้มวัดหนองบัวครับ และที่หายากสุดๆนะครับ ต้ององค์นี้เลยนะครับ พระปิดตาเนื้อตะกั่วสนิมแดงหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันครับ เป็นเนื้อตะกั่วสนิมแดงผ่านการใช้และลงรักปิดทองเก่า เพื่อเจอท่านที่สนใจนะครับ พระปิดตาหลังแบบหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันสุดยอดหายากนะครับ เนื้อตะกั่วสนิมแดงครับ ให้ชมทุกมุมนะครับ สวยมาก ลักเก่าๆแห้งๆนะครับ พระปิดตาหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันครับ พิมพ์หลังแบบนะครับ เนื้อตะกั่วสนิมแดงสุดยอดหายากนะครับ ต่อไปก็เป็นวัดพับนะครับ พิมพ์ยืนวันทานะครับ เก่าสวยสมบูรณ์ครับ พระวัดพับ เป็นพระกุเก่ายอดนิยมนะครับ กรุงเทพมหานครครับ กุวัดพับ สวยมากครับ พิมพ์ยืนวันทาเสมา เนื้อแห้งเก่าเดิมๆครับ พระกุยอดนิยม กุวัดพับ ต่อก็ได้เครื่องรางของขลังนะครับ แหวนมหามงคลนะครับ หลวงพ่อม่วงวัดบ้านทวน จังหวัดกาญจนบุรีครับ ถักเชือกลงรักเก่า เพื่อเจอท่านที่ชื่นชอบและสนใจนะครับ ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะครับ แหวนโบราณครับ เป็นผ้าจีวรนะครับ ม้วนถักเชือกลงรักเก่า ทำเป็นรูปแหวนนะครับ สุดยอดหายากและสวยสมบูรณ์ ต่อไปก็เป็นพระนางพญาพิษณุโลกนะครับ องค์นี้พิเศษและหายากมากครับ เป็นเนื้อตะกั่วสนิมแดงนะครับ สุดยอดในด้านเมตตามหานิยม พระนางพญาพิษณุโลก เนื้อชินตะกั่วสนิมแดงเก่า พิมพ์ลึกสวยคมชัดนะครับ ลักเก่าๆแห้งๆนะครับ ตามนี้นะครับ พิมพ์สังคติโบราณครับ เนื้อตะกั่วสนิมแดง ต่อก็ด้วยพระปิดตาหลวงปู่ยิ้มนะครับ อีกหนึ่งองค์นะครับ องค์นี้ก็เป็นพระเนื้อผง ผ่านการลงรักปิดทองเก่ามาครับ หลวงปู่ยิ้มวัดหนองบัวนะครับ จังหวัดกาญจนบุรี ลักยังมีติดอยู่แค่ปะปลายนะครับ นอกนั้นโกนหมดแล้วนะครับ พระปิดตา ยุคโบราณครับ หลวงพ่อแก้ววัดเครือวัน ขออภัยนะครับ หลวงปู่ยิ้มวัดหนองบัวนะครับ เมืองกาญนะครับ พระปิดตาหลวงปู่ยิ้มวัดหนองบัว จังหวัดกาญจนบุรีครับ ต่อก็ได้พระซุ้มกอกำแพงเพชรนะครับ มาใหม่ล่าสุดครับ พระซุ้มกอยอดนิยมจังหวัดกำแพงเพชร พิมพ์มีกนกนะครับ องค์นี้เนื้อจัดสุดๆนะครับ เนื้อเก่ามาก พระซุ้มกอยอดนิยมจังหวัดกำแพงเพชร เนื้อดินละเอียดสวยเดิมนะครับ สนใจติดต่อเข้ามานะครับ พระเก่ายอดนิยมบ้านๆพระซุ้มกอครับ จังหวัดกำแพงเพชร หนึ่งเดียวนะครับในคลิปนี้นะครับ ต่อก็ด้วยพระสมเด็จเพดานโบสถ์นะครับ สมเด็จวัดเกศไชโยเจ็ดชั้น ซึ่งเป็นพระยอดนิยมสมัยโบราณครับ พิเศษนะครับ มีจานอักขระด้านหลังเพิ่มความเข้มขลังครับ พระพุทธยอดนิยมงาไม้แกะนะครับ องค์นี้เป็นไม้เพดานโบสถ์ เป็นพระยุคเก่าโบราณนะครับ ด้านหลังก็มีจานเก่าสวยงามครับ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ โอนไวส่งไวทุกท่านนะครับ พระเก่าๆสวยๆบ้านๆ พระยอดนิยมนะครับ หลากหลายรายการนะครับ ต่อไปก็มาชมรูปหล่อพระสังกัจจายนะครับ เป็นเนื้อผงคุกลัก จุ่มลักเก่าเดิมๆนะครับ สุดยอดหายากนะครับ หลวงพ่อเงินวัดบางคลานครับ จังหวัดพิจิตร สวยสมบูรณ์นะครับ เก่าโบราณนะครับ ร้อยกว่าปีนะครับ สุดยอดพระหายากนะครับ รูปหล่อพระสังกัจจายหลวงพ่อเงินครับ น้ำหนักเบานะครับ เป็นเนื้อผงคุกลักครับ วัดบางคลานจังหวัดพิจิตรครับ สร้างมาพร้อมกับเนื้อโลหะนะครับ แต่เนื้อผงคุกลักจะหายากมากนะครับ สร้างน้อยมากครับ โชคลาภเมตตามหานิยมนะครับ หลวงพ่อเงินวัดบางคลานครับ จังหวัดพิจิตร ลักเก่าๆแห้งๆนะครับ ต่อไปก็มาชมพระสมเด็จนะครับ องค์ที่หนึ่งของรายการนะครับ สวยมากๆครับ มาใหม่ๆนะครับ ของเข้ารอบบ่ายนี้นะครับ พระสมเด็จองค์ที่หนึ่ง เนื้อสวยเดิมสุดๆครับ มีเส้นบังคับพิมพ์เดิมๆนะครับ พระสมเด็จเก่ายอดนิยมองค์ที่หนึ่งครับ งดงามสุดๆนะครับ ได้ธรรมชาตินะครับ ความเก่าและแห้งครับ พระสมเด็จบ้านๆครับ ลำดับที่หนึ่ง ต่อไปก็เป็นองค์ที่สองนะครับ เก่าสวยยอดนิยมเช่นกันนะครับ ลำดับที่สองพระสมเด็จ เนื้องดงามสุดๆครับ มีเส้นบังคับพิมพ์เช่นกันนะครับ พระเก่าสวยบ้านๆครับ พระสมเด็จองค์ที่สอง สนใจติดต่อเข้ามานะครับ เนื้อสวยงามมากครับ ได้เก่าได้แห้งเดิมๆนะครับ พระสมเด็จองค์ที่สอง ต่อกันด้วยองค์ที่สามนะครับ พิมพ์สมเด็จปกโพนะครับ หลวงปู่โตวัดประดู่ฉิมพีครับ ปีหนึ่งศูนย์นะครับ สร้างพร้อมกับเหรียญรุ่นแรกของท่านนะครับ พระเนื้อผงเก่า หลวงปู่โต นานๆมาทีนะครับ พระสมเด็จปกโพปี สองพันห้าร้อยสิบ เมตตามหานิยมสุดยอดครับ พิมพ์ลึกสวยคมชัดนะครับ พระสมเด็จปกโพหลวงปู่โต ยอดนิยมครับ ช่วงท้ายรายการนะครับ ปิดท้ายรายการนี้กันด้วยรูปหล่อหลวงพ่อปานคลองด่านจังหวัดสมุทรปราการครับ หรือหลวงพ่อปานวัดบางเหี้ยนะครับ ต้นตำรับเขี้ยวเสือแกะที่มีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วโลกนะครับ องค์นี้ก็เป็นรูปหล่อยอดนิยมของท่านนะครับ หลวงพ่อปาน เป็นรูปเหมือนปั๊มเนื้อทองเหลืองเก่า หลวงพ่อปานคลองด่านครับ เป็นพระปั๊มนะครับ สวยงามมากครับ หลวงพ่อปานคลองด่าน รอยปาดตัดวงเดือนนะครับ ตามตำรานะครับ สนใจติดต่อเข้ามานะครับ ศูนย์ หก สอง ศูนย์ เจ็ด เก้า สอง ห้า สอง หก ครับ แอดไลน์เบอร์นี้นะครับ พระเก่าสวยยอดนิยมนะครับ บ้านๆ อี พี ที่สองร้อยหกสิบห้า ครับ ไปพบกันคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับผม